ดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel มื้อนี้พามาบุกป่ายูคา ป่ายูคามาหาเห็ดขมยูคาค่ะ ได้แล้วนิดนึงนี่ ได้ 10 กว่าดอกก็เด้อ นี่ประเทศจะมาเห็นหมู่งามๆ อยากโชว์ นี่นะ นี่นะ
เก็บแล้วบ่
นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นหลังบ่
เออไม่กี่ดอก
เห็นหลังไวๆ เปล่า หมู่นี้มีกี่ดอก
ไม่กี่ดอก
สี่ดอกเด้อจุ่ม
ไม่กี่ดอก
นี้สี่ดอกไหม
อยู่ที่ไหนอยู่เง่ามันเหรอ
จ้านี่
ไหน
นี่
โอ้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 
โอ้ยไม่ใช่สี่แล้ว ไม่ใช่สี่แล้ว งัดขึ้นมาห้าหก
โอ้ยสวยจังเลย
โอ้ งัดขึ้นมาห้าหก
ยังไม่เก็บหมดเลยนั่น
งัดขึ้นมาห้าหกดอกเชียวนี่ โอ้ย
ไปที่ไหน
นี่ละ ตามพุ่มไม้พุ่มไหนเขามาเห็นเราก็เห็น นี่
สวยอยู่
เข้าไปทางในทาง เดินน้ำนาคอยเข้าไปแล้ว โอ้ยมันเก็บเอาเก็บเอาดิ
อืมเห็นดอก
เดี๋ยวเห็นเก็บเอาเก็บเอาอยู่จะได้อยู่ป่าทางในนี่จะมีอะไร โอ้ดอก ขางอลงคงลงแข้ง <laughs> หาต่อหาต่อ หาอันเห็ดอยู่ค่ะบ่เสี้ยนปานไหนต้องเคลียร์หา บ่เคลียร์บ่เห็นตาบ่ดีนี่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  สีก็บ่ได้แตกต่างจากใบไม้เท่าใดเด้เนาะ ทำให้เราพลาด ได้นั่นนั่นเห็นบ่
เออไม่เห็นจะตีไม่ไง
นี่
โอ้ยมาตีจังบ่อะไรจะได้
อุ้ยคือมาดอกไงแท้ ปาดดอกไงบ่ ไม่กินดอกน้อยๆเนาะยมนั่นเนาะ
เห็นดิ
บัดมันมาเดียวเดียวสิดอกไง
เห็นสาย
ปาดเจ๊แต๋วดู ดอกเบ้อเร่อเลย ดูดิใกล้ๆกันอีกคนละต้นนะ นี่ ตอนแรกก็ไม่เห็นนี่สามดอกเลยนะ
อืม
ว้าวได้สามดอกดีใจจัง
ฉันจะว่าย่องไม่ย่องแต่ว่าเห็น
<laughs> ห่อนเนอะ กาดออบเอาเห็ดจะเกิด มีอีกไหม มุมนั้นคนก็เขี่ยแล้วแต่มุมนี้คนเขี่ยไม่ถึงไง ก็เลยมีเห็ด <laughs> ได้อีกสามดอกนะคะ สามดอกสวยๆ
สามดอกสี่ดอก
สามดอกสวยๆ จ้าเนี่ย ตอนนี้อาวุธเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า เสียมหายไปไปเก็บเห็ดละโงกแล้วลืมเอาเสียมขึ้นรถ หายไปเลย เอาสามดอกนั่นเก็บก็เห็นดอกตูมไหมโอ้ยตา ตานี่ ดอกตูมน้อยๆมองข้ามไปไม่เห็นมันเลย เนี่ย สายตานี่ สวยอยู่เด้อ สวยอยู่สวยอยู่ ออกบ่สัน
เอาบักคาดกับกันก็ออกซ้ำกันนี่แหละ
ถึงบ้านแล้ว ได้เห็ดหนึ่งกะตา วันนี้ฝีมือมาก นี่ กะตาน้อยหอยสัง ได้กะตาหนึ่งจ้า ค่ะ ขอบคุณมากๆ ทุกๆ การรับชม ทุกๆ กำลังใจค่ะ ไปพบกันคลิปหน้านะคะ ก่อนไปฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อ คลิปหน้าป้าดีจะพาไปหาเก็บเห็ดอะไรอีก รอลุ้นนำกันเด้อ นี่ไอ้ดอกที่เป็นกลุ่มๆ เนาะนี่ สวยอยู่เลย แต่นี้ก็เข้าหมวดการล้างนะคะ ตัดขาแล้วก็ล้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ต้มเห็ดผึ้งขมนะคะ สวยมากเลยนี่เห็ดผึ้งขม ต้มสวยมากเลย ต้มใส่ผักติ้วนะคะ นี่ ตอนนี้เราจะตักขึ้นแล้วก็เอาผักติ้วขึ้นก่อนนะคะ ผักติ้วยอดแก่ๆ ตักออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตักเห็ดออกนะคะ นี่คือผักติ้ว ออกไปก่อน ใส่เป็นยอดใหญ่ๆ ไปเลย ก็หลังจากตักผักติ้วออกแล้วเราก็ตักเห็ด ตักเห็ดในน้ำเดือดๆ นี่แหละ นี่แล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็มาเทเลยจ้า ในน้ำเย็นจัด อึ๊บ เย็นจัดไหมนี่ น็อกน้ำเย็นจัดนะคะ แข็งเลย นี่ สวยงามมากนะ เห็ดนี้จะสวยมาก ต้มเสร็จจะสวยมาก นี่คือน้ำเย็นจัด เสร็จค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ถุงแบบนี้นะคะ นี่ก็จะใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้